คือเลยอยากรู้ว่าเอาตัวเองออกมาจากช่วงที่รู้สึกแย่ช่วงที่เจอเรื่องไม่ดียังไงบ้างใช้ใช้แบบความคิดยังไงผลักดันตัวเองออกมาจากจุดๆตรงนั้น
ต้องบอกก่อนว่าโบ๊ทเป็นคนที่ happy
อืมอืม
enjoy ชีวิตไม่ค่อยคิดพลังลบเท่าไหร่
ใช่
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้โบ๊ทเศร้าหรือว่าโบ๊ทต้องดิ่งลงอะไม่ค่อยชอบตัวเองเศร้า
อืมอืมคือไม่อยากอยู่ในจุดนั้นนานๆนึกออกครับ
เลยรู้สึก ใช่ใช่คือคือคือรู้ว่าถ้าเกิดอยู่นานอะเรามันจะไม่ดีต่อตัวเราแล้วก็ต่อคนรอบข้างด้วยแล้วโบ๊ทก็ไม่ชอบอะส่วนใหญ่คือไม่ชอบ
มันก็ไม่ดีต่อตัวเรา อืม
ก็เลยถอยออกมาดีกว่าแต่ถามว่าลึกๆยังมีความเศร้าความเจ็บอยู่ไหมอะมันมีอยู่แล้วแหละแต่แค่เราอยู่กับมันได้ถ้าเกิดคุณอยากออกมาจากสิ่งที่คุณเจ็บหรือว่าคุณเจ็บปวดอยู่อะผมแนะนำว่าให้คุณยอมรับความเป็นจริงกับโลกใบนี้ดู
มันมี อืม อืมอีกทบทวนอีกรอบนึง
ใช่ทบทวนอีกรอบนึงก็เหมือนว่าทุกอย่างในโลกใบเนี้ยไม่มีอะไรที่ได้ดังใจเราเสมอไปนะสำหรับโบนะวันเนี้ยก็เหมือนกันเป็นตัวอย่าง
ใช่ใช่ครับใช่
case study ว่าเราอยากจะพักที่โรงแรมนั้นเรามีตังค์แต่เราก็ไม่ได้พักเราต้องหัดยอมรับความเป็นจริงให้ได้ถ้าเกิดเราหัดยอมรับความเป็นจริงได้อะโบว่าทุกคนจะอยู่แบบว่ามันจะมีความสุขอะ
เย่ อืม ความเป็นจริง ใช่ใช่ อืม
ในในมุมมองโบนะแค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ enjoy กับ
สนุกกับมันอืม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 
ในแต่ละวันแค่นั้นแหละ คิดคิดอนาคตได้แต่อย่าไปคาดหวังมันมากเกินไป
มาจากโลกภายในที่เรานั่งทำงานหน้าคอมงองแงงงองแงงงองแงกออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้แบบเออมีความรู้สึกไงบ้าง
สำหรับโบนะตอนแรกก็คิดว่ามันจะว้าวกว่าที่คิด
อืมอืม
ตอนแรกก็คิดว่าเออพอออกมาแล้วมันจะทำให้เราคลายทุกอย่างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่พอมานั่งตรงเนี้ยพอได้มาเที่ยวความรู้สึกกลับคล้ายเดิมแต่มันเปลี่ยนไปที่ mindset เรา
อืมอืม
มันทำให้เราคิดได้ว่าจริงๆแล้วเราทำงานน่ะเราก็มีความสุขได้
อืม
เราอยู่ที่นี่เราก็มีความสุขและเราก็สามารถมีความทุกข์ได้ในขณะเดียวกัน
ใช่ ใช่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 
โบ๊ทเลยมองว่าการมาเที่ยวก็เป็นเรื่องดีเราได้มาเจออะไรใหม่ๆได้มาเห็นธรรมชาติได้มาผ่อนคลายมันก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลชีวิตการให้รางวัลจิตใจตัวเองแต่ถามว่ามันจะทำให้ทุกทุกอย่างในความรู้สึกดีได้ไหมมันก็ไม่ได้เสมอไปหรอกมันมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าเวลาเราไปเที่ยวอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไปมันขึ้นอยู่กับบุคคลที่เราไปต่างหาก
ว้าวอันนี้ดี
โบ๊ทรู้สึกว่ามันก็เหมือนกับจิตใจเราอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่แต่มันขึ้นอยู่ที่จิตใจเราตอนนั้นเป็นยังไงมากกว่าต่อให้เรารวยไปนั่งเครื่องบิน
อ่า
First Class แต่
สภาพจิตใจเราไม่ดี
เราโดนแฟนทิ้งอะไรมามันก็แค่ First Class ที่เรานั่ง
ใช่อืม
รอบนี้ทำให้โบ๊ทรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แปลกใหม่ไปกว่าเดิมมันแค่มีบรรยากาศใหม่ๆหรือว่ามีอะไรใหม่ๆพระอาจารย์บอกว่ามีเมืองแห่งหนึ่งทั้งคนทั้งเมืองอะแทะเสาอืมแทะเสาหมดเลยแล้วเราอะเพิ่งเข้าเมืองนั้นเรารู้อยู่แล้วแหละการแทะเสาแม่งโง่ เหี้ยคนเหี้ยอะไรแทะเสา
ใช่ใช่ใช่
แต่เราต้องแทะเสาเพื่อให้อยู่กับเมืองนั้นได้ เราแทะเสาเพราะว่าเรารู้ว่าต้องแทะเพราะอะไร
ใช่เข้าใจ
ไม่ใช่เราแทะเสาเพราะว่าเขาบอกให้แทะ เพราะว่ามันสามารถดัดแปลงได้ทั้งจิตใจภายนอกจิตใจภายในเราได้หมดเลย
มันการมาเที่ยวครั้งนี้เหมือนเป็นการพักผ่อนเพื่อทบทวนความคิดมันไม่ใช่แบบมาเที่ยวเพื่อทำให้เราหายเศร้าหายคิดฟุ้งซ่านแต่มันแบบพักผ่อนให้เราคิดอีกทีนึงคิดทบทวนว่าเออว่ะเฮ้ยจริงๆแล้วเราก็อยู่ได้นี่ว่ะเราไม่จำเป็นต้องมีความสุขเสมอไปนี่ว่ะเราเราปรับตัวอยู่ความทุกข์ได้
ใช่ อืม มันคือการพักผ่อน
อาจารย์เมย์เคยสอนมาว่าอ่ามนุษย์โลกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ดีที่สุดเราแค่พยายามปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ในปัจจุบันพยายามปรับตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันให้เราโอเคแน่นอนมันมีเรื่องที่ไม่โอเคอยู่แล้วแต่เราพยายามทำให้มันโอเคมากที่สุดเพื่อตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้าง อยากให้โบ๊ทแบบลองชักชวนคนที่เหลืออยากออกมาพักผ่อนอยากมาผ่อนคลายแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอยากให้โบ๊ทแบบให้กำลังใจคนเหล่านี้หน่อยว่าเออทำยังไงให้เขาได้ออกมาจากจุดๆนั้น
ผมแนะนำอย่างหนึ่งก่อน คุณต้องเลิกมองคนอื่น คุณต้องเลิกแคร์คนอื่นก่อน ในความหมายผมคือไม่ใช่คุณเดินถอดเสื้อผ้าออกมา แต่หมายถึงว่าคุณเลิกแคร์ความรู้สึกว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง เวลาคุณแต่งตัวอย่างนี้ออกมา หรือคุณแต่งหน้าอย่างนี้ออกมา ถ้าคุณยังสนใจเรื่องอะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เรื่องที่ยากที่คุณจะออกมา เพราะถ้าเกิดคุณไม่ต้องสนใจใคร คุณกล้าที่ออกมาเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องแคร์อะไร
ใช่
แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะมาเที่ยวไหนใช่ไหม ก็ลองมาแบบเราก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวผมอะก็อยากออกมาเที่ยว แล้วก็ไม่รู้จะไปไหน ผมก็เลยนึกว่าเออมาการดีกว่า เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็มาบ่อย ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาเที่ยวแบบนี้กับเพื่อนดู
ในตอนที่เราโตมาอีกขั้นแล้ว
ใช่คือคิดไม่ออก เดี๋ยวนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันเยอะ
ใช่ใช่มันกว้างกว้างมาก
คุณ search ได้เลย ผมเชื่อว่าทุกคนเราอะอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีเพื่อนหรือแฟนหรืออะไรสักคนที่พร้อมที่พร้อมจะไปกับเรา
จากคนรู้ใจ
ครอบครัวก็ได้
ครอบครัว
ใช่ เนี่ยนั่งอยู่อยากไปก็ลองคุยกับที่บ้านแม่หนูอยากไปที่นี่พาหน่อยไปหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ย แค่คุณคิดที่จะออกมา ผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้ว
กูประสบความสำเร็จ
ความคิดคนอ่ะเป็นสิ่งแรกที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ถ้าผมไม่คิดว่าผมจะมาเที่ยว มันก็จะไม่มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้น แค่กล้าคิดไม่ผิดความคิดไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ผมจะถ้าผมคิดว่าผมเดินเดินอยู่ แล้วผมไปคว่ำบาตรพระที่กำลัง
อืม
ไอ้นี่อยู่ ก็ไม่ผิด
ข้อเราแค่คิด
แค่คิด แต่สิ่งที่ผิดคือการกระทำ สิ่งที่ผิดคือสิ่งที่สังคมให้ค่าในสิ่งที่ออกมาสำหรับผมนะ ถ้าทุกคนยังไม่รู้ความคิดคุณ ก็ไม่มีใครว่าคุณผิด คุณแค่ออกมาจาก safe zone ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะ
มีความกล้าอยู่แล้ว
มีความกล้าอยู่แล้ว แค่คุณออกมาให้ได้ก่อน แค่หนึ่งครั้งอ่ะ ผมเชื่อว่ามันจะมีครั้งต่อๆไป
ทุกคนไม่มีความกล้าหมดแต่แค่ขาดแรงผลักดันไป
โลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกหรอกมีแค่คุณกล้าหรือไม่กล้าที่จะเสี่ยง
โยนตัวเองออกมาจาก safe zone ตรงนั้น
ฮึบหนึ่ง
คืบเดียวอย่างคืบเดียวครับ
ใช่แค่ฮึบหนึ่งมันเหมือนพูดง่ายว่าแบบคุณแค่ก้าวเท้าออกมาเท้าเนี่ยมันง่ายปานนั้นเลยเมื่อคุณออกมาแล้วเหมือนที่บอกไปว่าคนเราไม่ต้องก้าวยาวๆค่อยๆไปทีละก้าวแล้วสม่ำเสมอดีกว่าก้าวยาวๆแล้วลืมเรื่องราวที่ผ่านมามันจะทำให้คุณรู้รสชาติของชีวิต
ครับขอบคุณมากครับ ครับ อันนี้นะครับจบรายการสำหรับ Talk กับเบ ขอบคุณครับ